สวัสดียามเช้าค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้ตี 5 7 นาทีนะคะ แอดกำลังจะไปทำงานนะคะ มาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอีสเตอร์ที่เดนมาร์กนะคะ แต่วันนี้ทำงานค่ะ หยุดก็ไม่ได้เงินนะคะ วันนี้ดีค่ะ วันนี้ลมไม่แรงนะคะ เช้านี้ลมไม่แรง นี่นะคะตะวันก็ขึ้นทางโน้นนะคะทุกคน แสงทอง แสงตะวันนะคะ บรรยากาศค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปทำงานด้วยกัน ไปทำงานด้วยกันนะคะ ชมบรรยากาศวิว ข้างคลองน้ำนะคะทุกคน ตอนนี้ที่เดนมาร์กก็บรรยากาศดีค่ะ แต่หนาวนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะเท่าไหร่ไม่ถึง 10 องศานะคะ ตอนเช้า บรรยากาศสวยงามบ้านนี้ปลูกดอกไม้เยอะมาก ชอบเลยค่ะดอกแอปเปิ้ล ดอกแอปเปิ้ลต้นโน้นสวยงาม บรรยากาศยามเช้า สดชื่นค่ะ เสียงนกเสียงเป็ดร้องนะคะตอนเช้า น้ำลดลงเยอะมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะนี่นะคะเหมือนเกาะเข้ามาอยู่ใกล้จะถึงทางนะคะ เพราะว่าน้ำลดค่ะ น้ำตรงนี้ก็ลด น้ำตรงโน้นก็ลดนะคะน้ำตรงเกาะเช้าๆนี่จะไม่เห็นอ๋ออาหารกับลูกอยู่ข้างหน้านะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะเยอะมาก <laughs> ครอบครัวนี้ยังเล็กอยู่เลย สองตัว นี่น้องเป็ด นี่ค่ะ ครอบครัวละสองตัว บรรยากาศยามเช้านะคะพี่ๆเพื่อนๆ เอาบอพี่น้อง เอาจักโตสองโตบอ เนื้อคงสิหวานเนาะค่ะ ลาบว่าซ่าน อย่าข้ามมานะ เดี๋ยวรถเหยียบนี่ค่ะ ครอบครัวนี้ลูกดูค่ะ ดูเขาห่วงลูกเขานะคะ นี่ค่ะ ใหญ่แล้วนะคะเนี่ย ใหญ่แล้วค่ะนี่ ฉันไม่ได้ทำอะไรค่ะ ฉันแค่ผ่านเฉยๆ เนี่ยค่ะบรรยากาศ ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์ ห่วงลูกรักลูกทุกคนนะคะนี่ค่ะ นี่ก็ดอกอันนี้กำลังออกนะคะ ดอกไอ้เขาเรียกอะไรอะแอปเปิลนะคะ สวยงามค่ะพี่เพื่อนบรรยากาศ ดูค่ะ เข้างานตี 5:30นะคะ อีกประมาณ ไม่ถึง10 นาทีค่ะ ก็ถึงที่ทำงาน เพราะว่า ออกมาก่อนนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 4เมื่อวานนี้ตื่นตี 3ตี 3:30หรือตี 3ไม่รู้ ตื่นก่อนเวลา เออตำราที่เขาว่าแก่แล้วนอนน้อยว่าซั่น <laughs> แอดก็ยังไม่หายเป็นหวัดดีนะคะทุกคน แต่ก็มาทำงานค่ะ งานคือเงิน เงินคืองาน นี่นะคะ สองข้างทางก็หญ้าก็เขียว คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ งัวควายนี่คงสิอิ่ม ดูค่ะ ดอกแอปเปิลต้นนี้แพรนะคะทุกคน บรรยากาศ ถนนจักรยานดีมากนะคะทุกคน ชมไป อุ้ย Undskyld.
Jeg står der på trække. Go on.
กุมอน รถจักรยานขี่ตามตูดนะคะ ไม่เห็น มัวเธอพูดแล้วก็ถ่ายโทรศัพท์ตกใจหมดเลย ดูค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ต้นไม้นี่ก็ออกไปหมดแล้วนะคะ นี่ เขียว ดูค่ะ ต้นแอปเปิลดอกแอปเปิลต้นนี้สวยงาม สีม่วง สีชมพู สีขาว ธรรมชาติสวยงามค่ะ อ๋อแอดก็ขอโทษทุกคนนะคะ ไม่มีอะไรที่ว่ามีสาระให้พี่ๆเพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟัง ก็มีแต่ธรรมชาตินะคะ มีธรรมชาติมีดอกไม้ แอดก็ถ่ายเรื่อยไปค่ะ เดี๋ยวไม่แน่เสาร์อาทิตย์ถ้าอากาศดีนี่จะพาลงทะเลนะคะ จะพาไปหาเก็บคะน้าทะเลค่ะ จะเข้าป่าไปหาเก็บผักบุ้งป่านะคะ ผักบุ้งเมืองนอกนะคะ เงียบ เพราะว่าวันนี้เป็นEaster Day นะคะ เป็นวันหยุด ไม่ค่อยมีคนทำงานนะคะ พี่ๆเพื่อนๆไม้ก็เขียวหมดแล้วนะคะทุกคน ธรรมดาแอดไม่ขับช้างี้นะคะ วันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆเพื่อนๆชม น้องไม่สบายเด้อพี่น้อง ใส่ถุงมือใส่ถุงมือก็ยังเย็นจ่อยค่ะ ปั่นจักรยานเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นงามบ่งามงามพุ่นว้าว ดูค่ะดูห่านก็ยังมากินแถวนี้นะคะ เขาไม่ไล่นะคะทุกคนเขาไม่ไล่ไม่ตีนะคะก็ปล่อย ปล่อยแบบธรรมชาติ สวยไหมคะพี่ๆเพื่อนๆบรรยากาศยามเช้า ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะพี่ๆเพื่อนๆถ้าเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ไปขอลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆจอดจักรยานก่อน Thank you to everyone ขอบคุณค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ